วันนี้มากินของกินเล่น อยากกินของหวานๆเย็นๆ ต้องมาร้านนี้ค่ะ ร้านเต้าหยง อยู่นิคมเหมราช อำเภอหนองแค จังหวัดสระบุรี
ใส่ใช่ไหมเนาะ
เมนูแรกชีสบอล
คิดว่าต้องเป็นลูกเขานะ
อร่อยมากเลยค่ะกินร้อนๆนี่
เพราะมีใส่ยามาต้องมอไซค์ใช่ไหมื
อ ม ชีสยืดอย่าบอกใครเลยค่ะ เมนูที่สองนี่เป็นปังเย็นช็อกโกแลต นี่ค่ะ จะมีลักษณะแบบนี้นะคะ ทางร้านจะมีไซส์ S M L ราคาก็จากหลักสิบไปถึงหลักร้อยค่ะ นี่ค่ะ โรยนมข้างบนด้วย ไซส์นี้จะเป็นไซส์ L นะคะ มากันแบบครอบครัวต้องสั่งไซส์ L คุ้มเลยค่ะ เมนูต่อไปต้องนี่เลยค่ะ Honey Toast กีวี
ใช่
นี่ ลักษณะ Honey Toast กีวีจะเป็นแบบนี้นะคะ สั่งไซส์ L มาเช่นกันค่ะ น่ากินมากเลย นี่โปะมาด้วยกีวี อย่างนี้เลยค่ะ จุกๆ เมนูต่อไป บิงซูนมสดสตรอเบอรี่ นี่ค่ะ ลักษณะชุดนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ
คนมันหิว อืม
นี่มีท็อปปิ้งมาให้ด้วย
ไม่เห็นโพสต์เลยวะเห็นโพสต์ไหมเมื่อคืนนี้
รสชาติหวานอร่อยมากเลยค่ะ
มองหลังเล่น
เมนูต่อไปจะเป็นนูเทลล่ากล้วย นี่ค่ะ เมนูของกินเล่นแบบนี้นะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะทุกคน กินของหวานๆเย็นๆด้วยกันนะคะ มาค่ะ
ปกติน้าจะต้อง